บทที่สิบเก้าอุบาสิกาทองริน ตอนสายของวันที่แปดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบหก ท่านพระครูกำลังสอบอารมณ์ให้อุบาสิกาทองริน โดยมีนายสมชายนั่งคอยรับใช้อยู่ห่างๆ ทุกครั้งที่มีการสนทนากับสตรีชนิดตัวต่อตัว ท่านจะต้องให้มีบุคคลที่สามอยู่ด้วยเสมอ จึงเป็นที่รู้กันดีในหมู่ผู้ใกล้ชิดว่า สมภารวัดป่ามะม่วงท่านเคร่งวินัยนัก โดยเฉพาะเรื่องเพศตรงข้าม ท่านจะระมัดระวังเป็นพิเศษ สงฆ์หลายรูปที่ตั้งใจมาบวชเพื่อหวังความหลุดพ้น แต่เพราะไม่สำรวมระวังในการปฏิบัติต่ออิสตรี จึงถูกสึกออกไปเป็นผู้ครองเรือนเสียมากต่อมาก แม้ในสมัยพุทธกาลเรื่องเช่นนี้ก็เคยปรากฏ ดังกรณีของพระอานนทเถระซึ่งถูกนางภิกษุณีรูปหนึ่ง วางแผนล่อลวงให้สึก ด้วยนางสนิทเสน่หาหลงไหลในรูปโฉมของพระอานนท์ยิ่งนัก หากเพราะมีการตั้งสติไว้เฉพาะหน้า ระวังใจไม่ให้แปรปรวน ท่านพระอานนท์จึงรอดพ้นจากกลลวงของภิกษุณีรูปนั้นได้ ทั้งอย่างเทศนาโปรดนางให้สำนึก รู้ในผิดชอบชั่วดีอีกด้วย ไงโยม มีอาการอย่างไรบ้าง พองยุบชัดเจนดีไหม ท่านถามอุบาสิกาวัยสี่สิบเศษซึ่งอุตส่าห์เดินทางมาจากกรุงเทพ มาเข้ากรรมฐาน หล่อนตั้งใจมาอยู่วัดเจ็ดวัน แต่ท่านให้อยู่สิบห้าวันเพราะเห็นหนอบอกว่า หล่อนกำลังมีเคราะห์ เจ้ากรรมนายเวรเขาตามมาเอาชีวิต ภายในสิบห้าวัน หากหล่อนปฏิบัติกรรมฐานอยู่แต่ในวัดก็จะพ้นเคราะห์ ออกไปนอกวัดเมื่อใดจะต้องถูกรถชนตายทันที เพราะว่าดวงของหล่อนจะต้องตายโดยอุบัติเหตุอย่างที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ตายโหง ท่านจึงกำชับนักกำชับหนาไม่ให้หล่อนออกไปไหน บางทีก็ชัดบางทีก็ไม่ชัดค่ะ นางทองรินตอบ พระบัวเหียวจะมาให้ท่านสอบอารมณ์เช่นกัน ครั้นเห็นท่านกำลังมีแขกจึงหันหลังกลับ แต่ท่านพระครูเรียกเอาไว้ มีอะไรหรือบัวเหียว เข้ามาคุยกันก่อนสิ พระหนุ่มเดินเข้ามานั่งในที่อันสมควร แล้วจึงทำความเคารพพระอุปัชฌาย์ นางทองรินทำความเคารพท่านด้วยการกราบสามครั้ง ฉันกำลังสอบอารมณ์ให้โยมเขา เธอฟังด้วยก็ได้ ฝึกเอาไว้ในวันข้างหน้าเมื่อไปเป็นครูบาอาจารย์เขา จะได้สอบอารมณ์เป็น ครับ พระหนุ่มรับคำ เห็นท่านพระครูได้เพื่อนแล้ว นายสมชายจึงลุกออกไปทำธุระของตน หลวงพ่อคะ สองสามวันมาเนี่ย ดิฉันปฏิบัติไม่ค่อยได้ผลเลยค่ะ ทำไมล่ะคิดถึงบ้านหรือไง ไม่คิดถึงค่ะ แต่มันง่วงเหงาหาวนอนตลอดเวลา เดินจงกรมก็ง่วง นั่งสมาธิก็ง่วง นั่งสับประงกน้ำลายไหลยืดเลยใช่ไหม ท่านถามเพราะทราบดีว่าอาการเช่นนี้เกิดจากอะไร ค่ะ แหมหลวงพ่อพูดราวกับเคยเห็น หล่อนพูดเขินๆ ทั้งเคยเห็นทั้งเคยเป็นเชียวละโยม ที่มีอาการอย่างนี้เพราะว่าถูกถีนมิทธนิวรณ์ครอบงำ โยมกำลังผจญมาร เจ้ามารตัวเนี้ยชื่อถีนมิทธะเป็นนิวรณ์ตัวทำให้จิตหดหู่เสื่องซึมเกียจคร้าน ง่วงเหงาหาวนอนอยู่ตลอดเวลา แล้วเราจะกำจัดมันได้อย่างไรครับ พระบัวเหียวถามเพราะกำลังประสบปัญหาแบบเดียวกัน วิธีกำจัดถีนมิทธนิวรณ์ก็ทำได้โดยบริโภคอาหารให้น้อยลง ปรับเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ เช่นยืนบ้างเดินบ้างนั่งบ้างสลับกันไป อีกวิธีหนึ่งคืออยู่ในที่โล่งแจ้ง และที่สำคัญที่สุดคือต้องมีความเพียร ตั้งจิตแน่วแน่ว่าจะต้องเอาชนะมันให้ได้ การทำความดีนี่ยากจังเลยนะหลวงพ่อ ดิฉันชักท้อใจซะแล้ว สตรีวัยสี่สิบเศษเผยความรู้สึก ท้อไม่ได้สิ โดยเฉพาะเวลานี้ โยมกำลังมีเคราะห์ ถ้าโยมท้อถอยต้องลำบากแน่ อย่าลืมพุทธภาษิตที่ว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร โยมจำข้อนี้ไว้ให้ดีก็แล้วกันแล้วก็เร่งปฏิบัติเข้า จะพ้นทุกข์ได้ ท่านให้กำลังใจ สตรีวัยกลางคนผู้หนึ่งคลานเข้ามากราบท่านพระครู แล้วพูดขึ้นว่า หลวงพี่จำฉันได้หรือเปล่า ใครจะจำแม่ครัวฝีมือเอกที่ชื่อบุญรับไม่ได้ล่ะ หายหน้าหายตาไปเลยนะ วัดนี้เป็นยังไงถึงได้ไม่อยากมา ท่านพระครูต่อว่าต่อขาน นางบุญรับเคยมาช่วยทำกับข้าวอยู่โรงครัวหลายปี ภายหลังได้โยกย้ายไปอยู่ที่พิจิตร จึงหายหน้าหายตาไป ไม่ยังไงหรอกจ้ะ ฉันน่ะอยากมาทุกวันนั่นแหละ แต่จนใจด้วยหนทางมันไกลไปมาลำบาก คิดถึงหลวงพี่ทุกเวลานาทีเลย นางพูดพลางชำเลืองไปทางอุบาสิกานุ่งขาวห่มขาว ที่นั่งสงบเสงี่ยมอยู่ต่อหน้าท่านพระครู ครั้นเห็นหน้าตาหล่อนชัดเจน นางบุญรับ ให้นึกเกลียดขึ้นมาทันที ก็หน้าตาหล่อนช่างเหมือนเมียใหม่ของผัวเก่าเสียนี่กระไร นางบุญรับเลิกกับผัวเก่าไปมีผัวใหม่ ข้างผัวเก่าของนางก็มีเมียใหม่ เช่นกัน อันที่จริงต่างคนต่างมีใหม่ก็น่าจะหายกัน นางไม่น่าจะมาเกลียดชังผู้หญิงคนนี้ แต่ทำไมต้องเกลียด เพียงเพราะแม่นี่หน้าเหมือนนางนั่น หาเหตุผลให้ตัวเองไม่ได้ เลยนั่งค้อนขวับขวับ โดยที่อีกฝ่ายไม่ทันรู้ตัว ท่านพระครูนึกขำสงสารอุบาสิกาก็สงสาร ที่หล่อนช่างมีเจ้ากรรมนายเวรมากมายเสียจริงๆโยมมีอะไรจะถามอีกไหม ถ้าไม่มีก็กลับไปที่กุฏิได้ พรุ่งนี้อาตมาไม่อยู่ จะไปงานแต่งงานหลานที่โคกสำโรง โยมมีอะไรข้องใจก็เก็บเอาไว้ถามช่วงบ่ายก็แล้วกัน อย่าลืมว่าห้ามออกนอกบริเวณวัดโดยเด็ดขาด เอาละไปได้แล้ว นางทองรินกราบภิกษุทั้งสอง แล้วก็ลุกออกมา นางบุญรับมองตามพรางขว้างค้อนใส่ หมันไส้ นางขบเคี้ยวเคี้ยวฟันพูดไปหมั่นไส้อะไรเขาล่ะ ข้าไม่เห็นเขาทำอะไรให้แกสักหน่อย กับคนคุ้นเคยท่านใช้คำว่าข้า และแก ก็ฉันเกลียดมัน ดูมันเดินเข้านั่น ตูดบิดไปบิดมาหน้าทุเรศจริง นางบุญรับไม่ฟังเสียง อ้าว ไหนแกลองลุกขึ้นเดินไปสิ โน่นเดินไปทางโน้น ท่านพระครูสั่ง นางบุญรับทำตาม เดินไปได้สักสี่ห้าเมตร ท่านพระครูจึงเรียกให้กลับมานั่งที่เดิม นี่แน่แม่บุญรับ นับวิชา รู้ตัวหรือเปล่า แกน่ะเดินตูดบิดหน้าเกลียดยิ่งกว่าเขาเสียอีก แล้วยังจะมีหน้าไปว่าคนอื่นเขา ท่านตั้งใจสอนนางบุญรับทางอ้อม หากฝ่ายนั้นหารู้ตัวไม่ ก็มันเกี่ยวอะไรกับหลวงพี่ล่ะฉันจะเดินยังไงมันก็เรื่องของฉัน อดีตแม่ครัวฝีมือเอกพูดงอนงอน มันก็เหมือนกันนั่นแหละ โยมคนนั้นน่ะเขาจะเดินยังไงก็เรื่องของเขา และแกไปหมั่นไส้เขาทำไมล่ะ ก็ฉันเกลียดมัน นางไม่กล้าบอกว่าเพราะผู้หญิงคนนั้นหน้าเหมือนภรรยาใหม่ของสามีเก่า แต่ท่านพระครู ก็รู้จึงพูดขึ้นว่า ข้ารู้นะว่าแกเกลียดเขาทำไม เขาหน้าเหมือนเมียใหม่ของผัวเก่าใช่ไหมล่ะ คราวนี้นางบุญรับเสียงอ่อยว่า ถูกแล้วจ้ะ แหมหลวงพี่นี่แสนรู้จริงๆรู้ไปหมดทุกเรื่องเลยพับป่าสิ โยม พูดกับพระกับเจ้าให้มันดีๆหน่อย เดี๋ยวจะบาปจะกรรมเปล่าๆพระบัวเหียวเตือนอย่างหวังดี นางบุญรับเลยพานเกลียดไปอีกคน ฉันไม่ถือสาหรอกบัวเหียวแม่คนนี้เขาทำกรรมมาอย่างนี้ วจีทุจริต ท่านเน้นตรงวจีทุจริต แต่ผมว่าถ้าพอจะแก้ไขได้ก็ควรแก้ไข ไม่ใช่ปล่อยไปตามบุญตามกรรม ลูกศิษย์ยืนคำของอาจารย์มากล่าว แล้วก็เลยกลายเป็นการสร้างศัตรูไปโดยไม่รู้ตัว นี่ไปยังไงมายังไงไม่ทันบอกกันเลย มาถึงก็แชทแชทแชทว่าคนโน้นเกลียดคนนี้ นิสัยไม่เปลี่ยนเลยนะเราน่ะ ท่านพระครูว่าตรงๆ แต่นางบุญรับไม่โกรธ ท่านจะดุจะว่าอย่างไรนางไม่เคยถือสา เหมือนกับที่ท่านไม่ถือสานาง สมัยที่มาช่วยทำครัว หล่อนเที่ยวทะเลาะกับคนโน้นคนนี้ ถือตัวว่าทำอาหารอร่อย เลยเที่ยวดูถูกฝีมือคนอื่นเข้าไปทั่ว หลายคนจึงแอบนินทานางลับหลังว่า อุตส่าห์เข้าวัดแต่ไม่ยอมละวางสักอย่างเดียว ฉันจะมาช่วยทำครัวสักเจ็ดแปดวัน ก็คิดถึงหลวงพี่หรอกถึงได้มาเนี่ย นางไม่วายหยอดยาหอม งั้นก็ดีแล้ว จะได้ให้ไปอยู่กับโยมคนนั้นเผื่อจะหายเกลียดกัน สมภารวัยห้าสิบแกล้งยั่ว โอ้ยไม่เอาหรอก เรื่องอะไรจะให้ฉันไปอยู่กับคนที่เกลียด นางปฏิเสธ อ๋อ ต้องให้อยู่กับคนที่รักใช่ไหม งั้นก็มาอยู่กุฏิข้าเสียเลยดีไหมล่ะ ท่านประชด ทำไมจะไม่รู้ว่าสมัยสาวๆนางบุญรับหลงรักท่านยังกับอะไรดี ถึงขนาดหายใจไปหลวงพี่เจริญนั่นเทียว แหมถ้าได้อย่างนั้นก็แจ๋วนะสิ แทนที่จะอาย นางกลับว่าไปโน่น ท่านเจ้าของกุฏิรู้สึกสังเวชที่ผู้หญิงอายุร่วมห้าสิบแล้ว แต่ยังไม่รู้จักปล่อยวาง เออทำพูดดีไปเถอะ นรกจะกินหัวแกไม่รู้ตัว น้อย จะวอนให้ข้าเดือดร้อนแล้วไหมล่ะ ประเดี๋ยวผัวเก่าผัวใหม่แกมาช่วยกันรุมข้าหรอก ฟังนางบุญรับพูดจาโต้ตอบกับท่านพระครูแล้วพระบัวเหียวรู้สึกไม่ชอบหน้าผู้หญิงคนนี้เอามากๆท่านมิรู้ตัวดอกว่ามารที่ท่านจะต้องผจญ เป็นลำดับต่อไปก็คือพยาบาทนิวรณ์ ตกลงหลวงพี่จะให้ฉันพักที่ไหนล่ะ นางถาม ก็ไปเลือกดูเอาเองก็แล้วกันที่ไหนว่างก็พักได้ หรือจะพักที่เมนนั่นก็ได้ ตอนนี้ยังว่างอยู่ ท่านพูดประชด แหมหลวงพี่แช่งอีบุญรับเสียแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันยังไม่ยอมตายง่ายๆหรอก ต้องรอเผาคนที่ฉันเกลียดเสียก่อน นางหมายถึงพระบัวเหียวและอุบาสิกาคนนั้น อ๋อ นี่แกกำหนดวันตายได้งั้นสิ ข้าเห็นมานักต่อนักแล้วบุญรับเอ้ย ไอ้ที่เที่ยวแช่งคนน้นคนนี้น่ะตัวเองตายก่อนเขาทุกราย แช่งอีกแล้วแหมมาคราวนี้ซวยจังถูกหลวงพี่แช่งอยู่เรื่อย นางบ่นกระปอดกระแปด ชายอายุประมาณหกสิบรูปร่างอ้วนเตี้ย ศีรษะล้าน เดินเข้ามาในกุฏิพนมมือพูดกับท่านพระครูว่า หลวงพ่อ ผมมาขอยาแก้หืดหอบ อีปุกลูกสาวผมหอบใหญ่แล้ว นายป่วนซึ่งมีบ้านอยู่ติดวัด บอกท่านพระครูด้วยท่าทางกังวล ใครเขาบอกให้มาเอาล่ะ ท่านย้อนถาม ก็ไอ้ป่องลูกชายผมมันบอกว่าเพื่อนมันเคยเป็นมาขอยาหลวงพ่อไปกินแล้วหาย ผมก็เลยมาขอมั่ง นายป่วนชี้แจงพลางนั่งลง ข้าไม่มียูกมียาอะไรหรอก แต่ถ้าจะให้หายหืดหอบ ก็ไปเอาต้นตำแยแมวมาโกรก แล้วก็แช่กับน้ำซาวข้าวให้มันกิน เขาว่าชะงัดนัก มีคนหายมาหลายคนแล้ว รู้จักไหมล่ะต้นตำแยแมวน่ะ ที่หลังวัดเราก็มี รู้จักครับ ดีแล้วถ้าไม่รู้จักก็เอาแมวไปด้วยตัวหนึ่ง เอาไปทำไมครับอ้าว ก็เอาไปพิสูจน์นะสิ ลองถอนสักต้นหนึ่งให้แมวมันกิน ถ้า ไม่ใช่ใบตำแยแมว แมวจะไม่กิน ถ้ามันกินก็แปลว่า ใช่ ท่านอธิบาย แล้วเอาส่วนไหนของมันมาโขลกแช่น้ำเสาข้าวครับ เอาทั้งต้นทั้งรากด้วย ก่อนโขลกให้ล้างให้สะอาดเสียก่อน เอาให้คนไข้ดื่มรับรองว่าหาย และไม่คันหรอครับหลวงพ่อ พระโบเฮียวถาม ขึ้นชื่อว่าตำแยมันก็ต้องคัน ไม่คัน ตำแย ถึงจะคันแต่ตำแยแมวไม่คัน เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งท่านตอบ ฉันไปหาที่พักก่อนนะหลวงพี่ นางบุญรับกราบสามครั้งแล้วก็ลุกออกไป ไม่วายพูดเสียดสีในป่วนว่า แม่เจ้าเว้ย วันนี้ มันวันอะไรวุ้ย ถึงได้มาเจอพระอาทิตย์ขึ้น บนไหกระเทียม แกว่าใคร ในป่วนถามเสียงตะคอก นางบุญรับไม่ตอบก้าวฉับฉับออกไปจากกุฏิ นายป่วนจึงหันมาถามท่านพระครูว่า อีนี่มันเป็นใครครับหลวงพ่อปากหมาหมาอย่างเนี้ยประเดี๋ยวผมตบล้างน้ำเสียเท่านั้น ไม่รู้จักไอ้ป่วนซะแล้ว ชายวัยหกสิบแสดงอาการโกรธเกรี้ยว แม้บ้านจะอยู่ติดวัด แต่ในป่วนก็ไม่เคยเข้ากรรมฐาน จึงไม่รู้จักนางบุญรับ และกำหนดโกรธหนอไม่เป็น ท่านพระครู จัดในป่วนไว้ในประเภทใกล้เกลือกินด่าง อย่าไปถือสาแกเลยตาป่วนเอาละ กลับไปหาตำแยแมวมาปรุงยาให้ลูกกินซะ อย่าได้มีเรื่องมีราวกันในวัดเลย นึกว่าเห็นแก่ข้าเถอะ ในป่วนจึงกราบปลกปลกสามครั้ง แล้วก็ลุกออกไป หาต้นตำแยแมวทางหลังวัด คิดว่าถ้าเจอยายคนปากเสีย ก็จะด่าให้สักสองสามชุด โทษฐานที่มีวิจารณ์รูปโฉมนมพันของแก เธอมีข้อข้องใจสงสัยอะไรมาถามหรือเปล่า ท่านถามพระบัวเหียว หลังจากที่คนอื่นๆลุกออกไปหมดแล้ว ก็มีเหมือนกันครับ เรื่องถีนมิทธานิวรณ์ผมเข้าใจแล้ว ตอนที่หลวงพ่ออธิบายให้โยมทองรินฟัง แต่ที่นี้ผมมีปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งที่จะเรียนถามหลวงพ่อ คือหมู่นี้ไม่รู้เป็นอะไร เวลาฉันอาหารผมรู้สึกว่ามันอร่อยไปหมด แม้แต่น้ำที่ดื่มลงไปก็ยังรู้สึกว่ามันอร่อย นั่นเพราะเธอติดในรส กามฉันทานิวรณ์กำลังครอบงำเธอ เพราะรสจัดเป็นกามคุณอย่างหนึ่งในห้าอย่าง แบบนี้ผิดไหมครับ ผิดสิ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็ไม่ถือว่าผิด แต่เป็นนักปฏิบัติก็ถือว่าผิด เพราะถ้ามัวติดในรูปเสียงกลิ่นรสหรือว่าสัมผัส การปฏิบัติมันก็ไม่ก้าวหน้า นี่มันผิดในแง่นี้ และจะแก้ไขอย่างไรครับ ก็ตั้งสติพิจารณาเสียก่อนจึงค่อยฉัน พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า กายนี้เกิดขึ้นด้วยอาหาร อาศัยอาหารแล้วพึงละอาหารเสีย อันนี้ก็หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า ท่านถามเองตอบเองเสร็จ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ทุกครั้งที่บริโภคอาหารต้องพิจารณาโดยถ่องแท้เสียก่อน ว่าจะไม่บริโภคเพื่อเล่น ไม่บริโภคเพื่อมัวเมา ไม่บริโภคเพื่อประเทืองผิว ไม่บริโภคเพื่อตกแต่งร่างกายให้งดงาม แต่บริโภคเพื่อดำรงไว้ซึ่งกายนี้ พอให้อัตภาพนี้ดำเนินไปได้ กับเพียงเพื่อระงับความหิวกระหาย เพื่อประพฤติพรหมจรรย์ โดยคิดว่าการบริโภคนี้เป็นเครื่องระงับเวทนา มีให้เกิดขึ้น จะได้ประพฤติสืบไปด้วยความสะดวก ได้ความผาสุกพอสมควร เริ่มแต่ภิกษุนั้นอุปสมบท ก็เริ่มละอาหาร ไม่บริโภคในเวลาที่เขาบริโภคกัน วันละหนึ่งเวลาบ้าง สองเวลาบ้าง ละอาหารที่พระวินัยห้ามบ้าง บริโภคอาหารตามมีตามได้ โดยบริโภคเพียงแต่ว่าเป็นธาตุ เพื่อเป็นที่ทำรงอยู่ของธาตุ ให้กายนี้เป็นอยู่ นี้เป็นภิกษุในพระธรรมวินัย ต้องปฏิบัติอย่างนี้ ไม่ใช่ไปติดในรสอาหาร กล่าวโดยสรุปก็คือจะต้องมีโยนิโสมนสิการใช่ไหมครับ ถูกแล้ว โยนิโสมนสิการมีความสำคัญมากในการละนิวรณ์ทั้งห้า ขาดโยนิโสมนสิการเสียแล้วก็ละไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะ หรือวิจิกิจฉา หมายความว่านิวรณ์แต่ละอย่างแต่ละอย่างนั้น ละไม่ได้เลย ถ้าไม่มีโยนิโสมนสิการ ใช่หรือเปล่าครับ ถูกแล้ว เอาเถอะ เมื่อเธอปฏิบัติสูงขึ้นไปจะเข้าใจ พระอุปัชฌาย์แนะนำเนื่องจากมีประสบการณ์มาก่อน หลวงพ่อครับทำไมคนเข้าวัดถึงยังเอาดีไม่ได้ล่ะครับ อย่างโยมบุญรับนั่น หลวงพ่อบอกเข้าวัดมาหลายปี ผมก็เห็นแกยังละอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเดียว รู้สึกแกเที่ยวขวางเข้าไปหมด คนเข้าวัดเข้าวาน่าจะเป็นคนดี พระหนุ่มตำหนิไกลๆพระอยู่ในวัดแท้ๆก็ยังเอาดีไม่ได้นี่นา บางคนบวชตั้งแต่เป็นเณรอายุพรรษาตั้งหกสิบเจ็ดสิบ ยังไม่ได้เรื่อง นับประสาอะไรกับคนอย่างยายบุญรับเล่า ท่านออกเสียงเล่าเป็นเสียงเล่า นินทาอะไรฉันอีกล่ะ นางบุญรับเข้ามาทันได้ยินชื่อตนเข้าพอดีก็เลยถามพันพาน มาก็ดีแล้ว ไงได้ที่พักเป็นที่พอพระราชหฤทัยหรือยัง ท่านพระครูประชด หากนางบุญรับก็ตอบว่า ได้แล้วเพคะเสด็จพี่ หม่อมฉันกำลังจะมากราบทูลให้ทรงทราบอยู่พอดี พอแล้วพอแล้วแม่บุญรับไม่ไหว ท่านพระครูรีบโบกมือห้าม บุญรับเฉยๆจ้ะแหมกำลังเล่นลิเกสนุกสนุกไม่น่ามาห้าม ถึงจะเป็นลิเกหลงโรงก็เถอะ ฉันจะมาบอกหลวงพี่ว่า ได้ที่พักตรงข้ามกุฏิแม่นั่น ประเดี๋ยวเถอะแม่จะแกล้งซะให้เสด็จไปเลย นางพูดอย่างหมายมั่น ขอทีขอที แม่คุณแม่มหาจำเริญ คนเขาจะมาสร้างบุญสร้างกุศล อย่าไปเป็นมารขัดขวางเขาเลย นี่ฉันจะถือโอกาสเทศแกสักหน่อย แกน่ะมันแย่นะบุญรับนา กรรมฐานก็เคยเข้ามาแล้ว ไงถึงไม่ดีขึ้นเลย แย่ยังไงคะหลวงพี่ ฉันอุตส่าห์หวังดีมาช่วยทำครัว หลวงพี่ยังมาว่าฉันอีก นางเถียงชอดชอด ยังยังไม่รู้ตัวอีกเอาเถอะเอาเถอะ นั่งลงเสียให้เรียบร้อยยืนพูดกับพระมันไม่สวย หญิงวัยเกือบห้าสิบนั่งลง ท่านพระครูพูดต่อไปว่า ฟังให้ดีฉันจะสอนให้เอาบุญ การที่แกตั้งใจมาช่วยทำครัวนั่นดีแล้ว ถือว่ามาสร้างกุศล ก็ในเมื่อตั้งใจมาทำบุญแล้วจะมาทำบาปเสียทำไมกันล่ะ ฉันไปทำบาปอะไรที่ไหน นางบุญรับไม่วายเถียง ทำไมจะไม่บาป ก็วจีทุจริตนั่นไง ทั้งพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ครบเลยในตัวแก เสียแรงที่อุตส่าห์มาเข้าวัด สู้บางคนที่อยู่บ้านยังไม่ได้ นางบุญรับรู้สึกรำคาญเนื่องจากไม่ชอบให้ใครมาติ จึงแกล้งปดท่านว่า จ้ะหลวงพี่ ฉันก็จะพยายามแก้ไข ให้เวลาฉันบ้าง ฉันขอตัวไปช่วยเขาทำครัวแล้วนะ กราบปรกปลกสามครั้งแล้วก็ลุกออกไป ท่านพระครูสายหน้าอย่างระอา พูดกับพระบัวเฮียวว่า ไม่ไหว ไม่ซึมซับสิ่งดีๆเลย คนอย่างยายบุญรับนับวันก็จะมีมากขึ้น ประเภทเข้าวัดแล้วนั่งนินทาคนโน้นคนนี้ ที่เขาว่ามือถือสากปากถือศีล มันก็เป็นวิบากของเขา คนที่มาเข้ากรรมฐานน่าจะละกิเลสได้นะครับหลวงพ่อ มันก็ละได้ แต่ก็เป็นการละได้ชั่วคราว คือตอนเจริญกรรมฐาน จิตเป็นสมาธิ มันก็บริสุทธิ์ผ่องใสเพราะกิเลสมันถูกข่ม ถูกกดเอาไว้ แต่พอออกจากกรรมฐานกิเลสมันก็ฟุ้งขึ้นมาอีก เหมือนน้ำใสที่มีตะกอนนอนก้น เอามือไปกวนมันก็จะขุ่น การขจัดกิเลสให้หมดไปโดยสิ้นเชิง จึงไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องมีขั้นมีตอนการปฏิบัติที่ละเอียดลึกซึ้ง ที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ปฏิบัติจะต้องมีความเพียรอย่างยิ่งยวด จึงจะประสบผลสำเร็จ กิเลสตัณหามันอยู่กับเรามานานนม หลายภพหลายชาติ มีหรือที่มันจะยอมไปง่ายๆ ถึงต้องปฏิบัติกันข้ามภพข้ามชาติเลยใช่ไหมครับ ถูกแล้ว แต่บางคนก็ท้อถอยใจไม่สู้ เลยไม่อาจจะตัดออกจากสังสารวัฏไปได้ ความเพียรเนี่ยสำคัญมากนะบัวเหียว และก็ต้องเป็นความเพียรที่ถูกต้อง ที่เรียกว่าสัมมาวายามะ ถ้าเป็นมิจฉาวายามะ แทนที่จะทำให้หลุดพ้น กลับทำให้ติดแน่นอยู่ในสังสารวัฏหนักเข้าไปอีก เรียกว่าการทำความเพียรก็ต้องมีโยนิโสมนสิการใช่ไหมครับ ถูกแล้ว แม้รู้สึกว่าเธอเก่งขึ้นมากเชียวนา สงสัยว่าจะหลุดพ้นในชาตินี้เสียละมั่ง อุปชาสัพยอก สาธุ สมพรปาก พูดพร้อมกับยกมือขึ้นสาธุ ถ้าอย่างนั้นก็กลับไปปฏิบัติที่กุฏิของเธอได้ อ๋อพรุ่งนี้ตีสี่ครึ่ง ฉันจะเปลี่ยนเวลาแล้ว เลื่อนออกไปอีกครึ่งชั่วโมง ประเดี๋ยวจะให้สมชายไปบอกรูปอื่นๆพระบัวเหี่ยวกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้งแล้วลุกออกไป ขณะเดินกลับกุฏิแทนที่จะกำหนดซ้ายขวาซ้ายขวาเหมือนเช่นเคย ก็เปลี่ยนมากำหนดว่าโยนิโสมนสิการโยนิโสมนสิการไปจนถึงที่พัก